วันนี้จะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่ชาบูในห้างเซ็นทรัลชลบุรีที่มีเนื้อออสเตรเลียให้ด้วย ในโต๊ะนั่งก็จะมี คิว อาร์ code บอกเวลาชัดเจนสแกนสั่งอาหารนะทุกคน มาผมจะเลื่อนให้ทุกคนดูกัน โอ้ ขยุกขยิกหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้หิวจนมือสั่นแล้ว ไปไปกดน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มเขาจะเป็นในตู้กดแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มีเครื่องปรุงให้ปรุง น้ำจิ้มมีหลายแบบมากเลย ปรุงได้ตามใจชอบเลย ไปกดน้ำกัน น้ำแข็งและน้ำกดก็มีหลายแบบบริการตัวเองเหมือนเดิม นี่น้ำอัดลมก็มี น้ำซุปวันนี้ผมเลือกทงคัตสึและน้ำดำ อาหารก็มาเสิร์ฟพวกนี้เป็นพร้อมทานนะทุกคน มีของสด หอยแมงภู่ แมงกะพรุน หมึกกระดอง กุ้ง นี่ตับ แล้วก็นี่หมูสามชั้นนะ หมูไม้ไผ่ หมึกกระดองไม่เค็มต้องสั่งมาเยอะๆหน่อย ต้นหอมญี่ปุ่นก็มี นี่ต้มเดือดๆ อร่อยมากน้ำซุปของเขา แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานนิดหน่อยพอนะ เพราะว่าแน่นท้องมาก แล้วก็ไอศครีมตักก็มีเหมือนกัน นี่เนื้อออสเตรเลีย ShabuChain นะทุกคน